นิทานเรื่อง สิงโตกับสุนัขจิ้งจอก สุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่ง เสนอตัวมาเป็นข้ารับใช้ของสิงโต เมื่อสิงโตออกล่าเหยื่อ มันก็จะติดตามไปด้วย สุนัขจิ้งจอกจะใช้ความเร็วและความฉลาด ออกไปล่อหลอกเหยื่อออกมาให้สิงโตขย้ำ ทั้งสุนัขจิ้งจอกและสิงโต ออกไปล่าเหยื่อด้วยกันทุกวัน และมักมีอาหารกินมากมายอยู่เสมอ จากนั้นไม่นาน สุนัขจิ้งจอกคิดว่ามันอยากจะลองฆ่าเหยื่อด้วยตัวเอง จึงกล่าวกับสิงโตว่า วันนี้ข้าขอเป็นผู้ขย้ำเหยื่อเอง สิงโตจึงตกลง และไปล่อกระต่ายมาให้สุนัขจิ้งจอกฆ่า ขณะเดียวกัน นายพรานล่าสัตว์บังเอิญผ่านมาเห็นสุนัขจิ้งจอกกำลังเข้าตะครุบกระต่าย นายพรานจึงยิงหน้าไม้ใส่สุนัขจิ้งจอกทันที ทำให้มันถึงแก่ความตายในที่สุด นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความทะนงตนและความอวดดีอาจนำภัยมาสู่ตัว นิทานเรื่องสุนัขจรจัดในรางหญ้า สุนัขจรจัดจอมขี้เกียจได้เดินร่อนเร่มาถึงคอกสัตว์แห่งหนึ่ง ซึ่งภายในมีหญ้าแห้งจำนวนมากอยู่ สุนัขกระโดดลงไปในรางหญ้าและนอนหลับอยู่ในนั้น เมื่อตกเย็น วัวที่อาศัยอยู่ในคอกแห่งนั้น ก็กลับมาจากการทำงานในไร่ วัวหวังที่จะกินหญ้าเป็นอาหารมื้อเย็น หลังจากที่มันต้องทำงานอย่างเหน็ดเหนื่อยมาทั้งวัน สุนัขจรจัดสะดุ้งตัวตื่นขึ้น เมื่อวัวเดินเข้ามาใกล้คอก แล้ววัวก็พูดขึ้นว่า เจ้าสุนัข จงออกไปจากรางหญ้าของข้าซะ เจ้ากินหญ้าไม่ได้สักหน่อย สุนัขจรจัดได้ยินวัวพูดเช่นนั้น จึงตอบกลับไปว่า ถ้าข้าไม่มีอาหารกิน เจ้าก็อย่าหวังจะได้กินหญ้าในรางนี้เลย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนเห็นแก่ตัวมักจะขัดขวางผู้อื่น แม้ว่าตนจะไม่ได้ผลประโยชน์อะไรก็ตาม นิทานเรื่องสิงโตกับลา สิงโตตัวหนึ่งกำลังออกล่าเหยื่อ แต่เมื่อมันส่งเสียงคำราม สัตว์ต่างๆก็จะรู้ตัว และสามารถหาที่หลบภัยได้ทัน ทำให้สิงโตหาเหยื่อไม่ได้ แม้แต่ตัวเดียว วันหนึ่ง สิงโตจึงไปตีสนิทกับลา แล้วชวนลาไปล่าเหยื่อด้วยกัน ลาดีใจมากที่ได้สิงโตเป็นเพื่อน สิงโตกับลาจึงวางแผนออกล่าเหยื่อ โดยที่สิงโตจะเข้าไปหลบอยู่ในพุ่มไม้ และเมื่อมีสัตว์อื่นผ่านมา ลาก็จะส่งเสียงร้องเพื่อให้สัตว์เหล่านั้นตกใจ และวิ่งหนีไปอีกทางหนึ่ง ซึ่งสิงโตคอยดักซุ่มอยู่ ทำให้สิงโตได้กินอาหารอันโอชะอย่างง่ายดาย ลาคุยโอ้อวดกับสิงโตอย่างภาคภูมิใจว่า ที่เจ้าอิ่มหนำสำราญได้นั้น เป็นเพราะเสียงร้องอันน่าเกรงขามของข้า สิงโตจึงหัวเราะในความเขาของลาแล้วพูดว่า ข้าว่าที่สัตว์เหล่านั้นวิ่งหนี เป็นเพราะตกใจกับเสียงอันแปลกประหลาดของเจ้าต่างหาก นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้ที่หลงตนเองมักแสดงความเขาออกมาอยู่เสมอ